อ่ะนั่งภาวนาต่อกัน <coughs> จิตมันกำลังสงบแล้ว เฮาสวดมนต์ มีจิตจดจ่อ ในการสวดมนต์ นั่นล่ะเอิ้นว่าบริกรรมภาวนา พอเฮาบริกรรมภาวนาจนจบแล้ว เฮาก็มานั่งกำหนดจิตภาวนา ตอนบริกรรมภาวนาอยู่น่ะ จิตของเฮาบ่มีโอกาส ฟุ้งซ่านส่งไปอื่น จิตสงบอยู่กับการสวด จิตอยู่กับการสวดมนต์ เป็นเหตุ ให้จิตบ่ฟุ้งซ่านส่งไปอื่น เฮาประคับประคองใจของเฮา จิตใจของเฮาไว้กับคำสวด คำบริกรรมของเฮานั่น นี่ก็เอิ้นว่าภาวนา เมื่อเฮาพยายาม ประคับประคองอยู่จั่งซี้ล่ะในการสวดมนต์เนี่ย จิตมันก็สามารถสงบ เป็นสมถะได้อย่างมั่นคง เอิ้นว่ามีหลักแหม มีหลักยึด เพราะว่าปกติแล้ว เฮาพากันภาวนาเนี่ย บางพวกบ่หมั่นสวดมนต์ ขี้คร้าน ภาวนาเอาเลย มันก็ได้คือกันล่ะแต่ว่า ก็ต้องสังเกตเบิ่งเจ้าของ ว่ามันได้ผลดีบ่ จิตมันสงบระงับเป็นสมาธิให้บ่ นะ เป็นสิ่งสำคัญนะ ส่วนใหญ่แล้วภาวนา หันใจเข้าพุทหันใจออกโธ พยายามประคับประคองอยู่จั่งซี้ล่ะ คราวเดียวมันก็เผลอไปทางอื่นล่ะ มันลักหนีไปทางอื่นล่ะ บางเทื่อมันก็หนีซึ่งซึ่งหน้า เห็นอยู่นี่ก็เอาบ่อยู่ล่ะ นี่ล่ะมันเป็นจั่งซั้นล่ะ เราก็ต้องสังเกตเรา ถ้าเป็นจั่งซั้นน่ะควรที่สิสวดมนต์ สวดมนต์หลายๆ ให้จิตเรามันตะล่อม เราตะล่อมจิตของเราอยู่กับการสวด มีใจจดจ่ออยู่หั่น คันมันแน่วแน่เข้าได้อีหลีมันก็รวมลงเป็นสมาธิได้ นี่ล่ะเพิ่นเอิ้นว่าสมถะ ฝึกสมถะ ฝึกสวดมนต์ ปาฏิโมกข์จั่งซี้ก็คือกัน สวดปาฏิโมกข์ ใจมันฟุ้งซ่านวุ่นวายแล้วก็สิมาพุทโธพุทโธมันบ่เอา มันบ่อยู่ เอามันอยู่กับสวดปาฏิโมกข์ การทวนปาฏิโมกข์สวดปาฏิโมกข์นี่ เป็นสมถะอันเลิศเลย เฮาประคับประคองจิตใจของเฮาอยู่กับคำสวดมนต์ สวดไปเรื่อยๆ สวดไปจิตใจเฮาบ่ปล่อยให้มันฟุ้งซ่านส่งไปอื่น เนี่ยเอิ้นว่าจิตเฮามันเริ่มมาอยู่ในอำนาจ ก็ฝึกอยู่จั่งซี้ล่ะ มื้อใดก็ฝึกอยู่จั่งซี้ มื้อใดก็หัดอยู่จั่งซี้ล่ะ บ่ได้เฮ็ดวิธีอื่น การฝึกฝนอบรมจิตเนี่ย คอยค้ำไป คอยเฮ็ดหาไป บังคับบ่ได้เนาะ คอยค้ำไป คือหลวงปู่ชาเพิ่นว่าคือตึกแหนี่ล่ะ เฮาไปหว่านแหน่ะ พอหว่านนั่นล่ะ รู้จักว่าปลาใหญ่มันติดแหแล้ว ก็คอยเหน็กตีนแหอ้อมๆไว้ว่าซั่น เหน็กตีนแหอ้อมไว้ก่อน แล้วค่อยๆยู้เข้าเทื่อละน้อย ยู้เข้าเทื่อละน้อย คันเฮายู้แรงบาดเดียวปลามันตื่น มันกระโดดออกหมดเหี่ยหมดแฮงมันแหขาดไป เนี่ย คันเฮาคอยยู้เข้าคอยยู้เข้าคอยหาเหตุหาผล คอยเบิ่งไปนำ คอยแต่งคอยตะล่อมไปนำ ในที่สุดปลามันเมื่อย เฮาก็เอาแหพันเอาเลย บางทีตัวใหญ่ปานใดเฮาก็เอาแหพันเอาปลา ได้ปลา นี่แหละการฝึกฝนอบรมจิตก็จั่งซี้ล่ะ คอยค้ำหา คอยเฮ็ดหาเอา หาอุบายหาวิธี เฮ็ดจั่งใดจิตใจ จั่งสิสงบลงเป็นสมาธิเป็นฌานขึ้นมาให้ได้ เนี่ยเป็นสำคัญ นี่คือหม่องสำคัญล่ะ การฝึกฝนอบรมอยู่จั่งซี้น่ะเนี่ยหม่องนี้หม่องมันสำคัญล่ะ หม่องอื่น ก็สำคัญคือกัน บ่แม่นว่าบ่สำคัญดอก สมาธินี่เป็นสำคัญ คันสมาธิเฮา ดีแล้ว ปัญญามันก็เกิด ด้วยอำนาจแห่งสมาธินั่นเอง คันสมาธิบ่ดีมีปัญญาหลายก็มีซื่อๆ มีแต่ความฟุ้งซ่าน <coughs> แก้ปัญหาจิตใจเจ้าของบ่ได้ นี่ล่ะมีปัญญาหลายก็บ่มีประโยชน์ ความรู้ท่วมหัว เอาตัวบ่รอด เพิ่นก็ว่า รู้หมดซุอันซุแนวล่ะ แต่ว่าเวลาจิตเฮามันฟุ้งซ่านวุ่นวายเฮาก็เอาตัวบ่รอด แก้ไขจิตเจ้าของบ่ได้ เนี่ยเวลาจิตมันเป็นทุกข์ขึ้นมา กระสับกระส่ายกระวนกระวายขึ้นมาแก้บ่ได้เลยนี่แหละเพราะว่าบ่มีสมาธิ มีแต่ปัญญา บ่แม่นปัญญาสนองมันเป็นสัญญา สัญญาอารมณ์ คือความจำได้ได้ยินได้ฟังมาคิดนึกปรุงแต่งไปเป็นสังขารไป ส่วนใหญ่เป็นจั่งซั้นล่ะ คิดว่าอันนี้มันปัญญา แต่จริงๆแล้วมันสัญญา จริงๆแล้วมันสัญญา เราพยายามฝึกฝนอบรมจิตของเราอยู่ตลอดเวลา บ่แม่นมาฝึกแต่ส่ำนี้ดอก จริงๆแล้วฝึกอยู่หมดมื้อหมดเว็น อยู่นำแขกนำคนทำการทำงานเฮ็ดสัมปปีแนว เฮ็ดทุกสิ่งทุกอัน ตั้งสติประคับประคองจิตของเราอยู่กับสิ่งที่เราเฮ็ดเราทำ อันนี้เอิ้นว่าฝึกสมาธิ ฝึกสมาธิ เนี่ยการฝึกฝนอบรม จิตใจของเรามันก็เป็นได้ เป็นไปได้ทุกขณะนั่นน่ะ ธรรมะ เกิดขึ้นได้ทุกขณะ ความรู้แจ้งเกิดขึ้นได้ทุกขณะ จิตเฮามันบ่พร้อมเดี๋ยวนี้นะ เมื่อจิตเฮาบ่พร้อมมันจึงบ่เกิด เฮ็ดจั่งใดจั่งสิพร้อมบัดนี้เพิ่นได้สอนให้ฝึกฝนอบรมอยู่ตลอดเวลา บ่แม่นว่าสิมาฝึกเอา ตั้งแต่ยามจั่งซี้ ฝึกอยู่หมดมื้อหมดเว็น มีสติสตัง อยู่ตลอดเวลา เมื่อเฮาฝึกอยู่จั่งซี้น่ะ เฮาสิค่อยๆเห็นธรรมะ สิค่อยๆปรากฏขึ้น ธรรมะคืออิหยัง สิ่งที่ปรากฏขึ้นในจิตเฮานั่นน่ะ เอิ้นว่าธรรมะ ธรรมะนี่เป็นของที่มีอยู่จั่งซั้นล่ะ เป็นอยู่จั่งซั้น มีอยู่จั่งซั้น ราคะธรรม โทสะธรรม โมหะธรรม ปรากฏขึ้นมา คันเราฝึกสมาธิอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวนี้มันมีอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว ธรรมะเหล่านั้น เฮาบ่เห็น จิตเฮาบ่พร้อม ที่สิรู้ เมื่อจิตเฮาบ่พร้อมที่สิรู้ ต้องอาศัยการฝึกฝนอบรม จั่งไอ้ธรรมะที่เฮาสวด ยามมื้อเช้าธรรมวัตรแปล ส่วนใหญ่ธรรมวัตรแปล สวดมนต์แปล ยามมื้อเช้าน่ะ เฮาฟัง ท่องไปจิตเฮาสงบเป็นสมาธิบางเทื่อ จิตมันก็เข้าใจ มันเกิด ความรู้ขึ้นมาในขณะนั้นก็ได้ ว่าสวด สวดมนต์แปล แปลธรรมะของพระพุทธเจ้า บางเทื่อจิตมันก็เห็นนำเป็นไปได้ สวดมนต์แปลนะ เราฟังไปจิตเฮาสงบไป สวดไปนำจิตก็สงบไปนำ จิตมันสิเห็นธรรมะ เข้าใจสิ่ง ต่างๆที่กล่าวไปสวดไป เห็นแปลกประหลาดกว่าสิ่งที่สวดอีก บางเทื่อปานเฮาบ่เคยสวด ปานเฮาบ่เคยได้ท่อง แต่ว่าเวลาคันจิตสงบลงไปแล้วนะ มันสิพิสดาร มันสิเห็นหลายกว่าอันเพิ่นแปลให้ฟังอีก นะ ธรรมะเป็นจั่งซั้นเด้ จึงควรสวดให้เฮารู้จัก ให้เฮาเข้าใจ ธรรมะหมู่นี้ สวดแปลน่ะมันบ่ดี จริงๆแล้วธรรมะน่ะมีอยู่จั่งซี้ล่ะ เป็นอยู่จั่งซี้ มีอยู่จั่งซี้ เป็นของมีอยู่ เป็นอยู่ บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้เกิด บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ดับ เขาหากเป็นของเขาอยู่จั่งซี้ เอิ้นว่าทรงไว้ ซึ่งสภาพ นั่นน่ะเพิ่นเอิ้นว่าธรรมะ คือความทรงไว้ ซึ่งสภาพ แต่ว่าจิตใจเฮาเมื่อมันบ่พร้อม มันก็บ่มีขณะแล้วบ่เกิด เลยจำเป็น ทุกคนทุกผู้ทุกนามจำเป็นต้องฝึกฝนอบรมอยู่หมดมื้อหมดเว็น บางเทื่อมันพอดีกันมันก็เกิดความรู้ขึ้นมานะ ธรรมะผุดขึ้นมา เนี่ยเป็นสิ่งที่ต้องหัดนะ ธรรมะเนี่ยเป็นของควรแก่ทุกคน บ่แม่นว่าควรแต่เฉพาะพระเท่านั้นเด้ ควรหมดเลย ผู้ใดก็ควร ปฏิบัติธรรมะให้เกิดธรรมะ เพราะว่าจิตใจของพวกเขาเนี่ย กระสับกระส่ายกระวนกระวาย เดือดร้อนอยู่ตลอดเวลา หาความสุขบ่ได้ เมื่อจิตใจหาความสุขบ่ได้ ก็จำเป็น ต้องเอาธรรมะเข้าไปใส่ จิตใจเฮาเอาใจเฮาไปใส่ธรรมะ จั่งสิสามารถแก้จิตแก้ใจได้ แล้วก็ต้องอาศัยนี่แหละ การฝึกฝนอบรมคือเฮาพากันเฮ็ดอยู่ซุมื้อนี่การไหว้พระสวดมนต์น่ะ คันผู้ ได้เห็นอานิสงส์ ของการสวดมนต์ ว่าเป็นการฝึกฝนอบรมตน เห็นเด้เพิ่นคันผู้ใดตั้งจิตตั้งใจใส่ เห็นว่าเป็นการฝึกฝนอบรมตน ได้รับอานิสงส์อันเกิดจากความสงบ มันหักมันเอาเอง ทำวัดเช้าทำวัดแลง ถึงเวลามันขึ้นมา เมื่อใดขาด ก็รู้สึกว่า เฮาเนี่ยวิบัติ นี่แหละ เมื่อใดบ่ได้ทำวัดเช้าบ่ได้ทำวัดแลง ก็รู้สึกว่าเฮาวิบัติ นี่เด้ผู้เฮาฝึกฝนอบรมคันจิตใจเฮาได้รับธรรมะแล้ว มันมันละเอียดอ่อน ขาดข้อวัด ปฏิบัติไปอันใดอันหนึ่งเนี่ยรู้สึกว่าเศร้าหมอง นี่แหละ คันซุมมีธรรมะคันซุมบ่มีธรรมะขาดไปจะได้แห่งดีเพราะว่าเห็นว่า ข้อปฏิบัติเหล่านี้ เป็นข้อบังคับเป็นกฎกติกา เนี่ยมันต่างกันจังซี่ล่ะ ซุมได้ธรรมะกับซุมบ่ได้ธรรมะ มีความต่างกัน เห็นว่าน่าเบื่อน่ารำคาญ การทำวัดสวดมนต์ มันเป็นซั่นเด้ เนี่ยธรรมะเราต้องฝึก ต้องหัด ทำจิตใจของเรา ไปเรื่อยๆมันพอดีกัน มื้อใดพู้นแล้ว ฝึกไปจนว่ามันพอดีกัน สติสมาธิปัญญาพอดีกัน ร่วมเป็นอริยมรรคขึ้นมาปรากฏขึ้นมาในจิตใจของพวกเราพุ่นดอกจั่งสิเกิดขณะที่รู้แจ้งขึ้นมาได้ ฝึกเอา เฮาบ่ฝึกเฮาก็บ่ได้ ก็ได้ทนอยู่ในนี่แหละจมปลักอยู่ในนี่ รู้จักบ่จมปลัก ปลักแปลว่ากองขี้นั่นน่ะคือหมูมันจมปลักน่ะ มันก็นอนเจียกขี้มันอยู่หั่น เฮาก็สิเจียกขี้เฮาอยู่นี่แล้ว ขี้เกียจขี้คร้าน บ่หัวซาบ่เอาใจใส่ เฮาก็สิจมปลักอยู่นี่แหละ อืม บ่ได้ไปไสละ จมอยู่กองมูดกองคูดเฮานี่ บ่ได้มีความเจริญรุ่งเรืองดอก อยู่ไปโดนก็ได้หลายปีหลายเดือนไปพระบวชโดนก็ได้หลายพรรษา โยมอยู่โดนก็แก่สนามไปคือกันนี่ล่ะ เป็นพระก็แก่สนามเป็นโยมก็แก่สนาม รู้จักหมดซุอันซุแนว แต่ว่าบ่รู้จักความ รู้จักว่า แนวใดก็รู้หมดน่ะแต่ว่าบ่รู้จักแต่ความมันล่ะ เข้าใจอยู่บ่ บ่รู้จักความมันแหม รู้หมดซุอันซุแนวแต่บ่รู้จักความมัน <coughs> นี่ล่ะฝึกเอา คันผู้ใดฝึกฝนอบรมจิตใจของเจ้าของให้เข้าถึงจิตถึงใจได้แล้ว มันสิรู้จักความ มันสิรู้จักความเอาใจเขามาใส่ใจเฮา เอาใจเฮามาใส่ใจเขา อ่า มันสิรู้จักความเอาธรรมะมาเป็นเครื่องตัดสิน บ่เอาแต่ความเห็นของเจ้าของบ่เอาแต่กิเลสเจ้าของเป็นเครื่องตัดสินเนี่ย มันสิเอาธรรมะ เป็นเครื่องตัดสิน เอาธรรมาธิปไตย บ่เอาอัตตาธิปไตย เดี๋ยวนี้คนเฮาส่วนใหญ่น่ะมันมันบ่เป็นธรรมะมันก็เอาแต่อัตตาธิปไตยคือความเห็นของเจ้าของที่ถูกต้องนั่นน่ะ มันจะก็เอาโลกาธิปไตยเอาคนหมู่มาก เอาคนหมู่มาก นี่แหละเป็นจังซั่นล่ะแต่ว่าธรรมาธิปไตยเอาธรรมเป็นหลัก เอาความเป็นธรรมเป็นหลักนี่แหละคันเห็นจิตเห็นใจแล้วมันสิเอาธรรมเป็นหลัก เอาความถูกต้องเป็นหลัก คันสิล่วงละเมิดความถูกต้องไปก็เกิดความละอายนะเห็นว่า มันสิคอยเห็นไปคอยรู้ไป ในจิตในใจเฮานี่ล่ะคันเฮาได้เห็นจิตใจคันจิตใจได้เข้าถึงความสงบความละโมบโลภมากความเห็นแก่ตัวก็ลดลงเนี่ย คันเฮ็ดผิดลงไปแล้วมันเห็นความเศร้าหมอง ปรากฏในจิตในใจเพราะหลวงปู่ซ่าเพิ่นว่าล่ะแหมว่าซั่น คันผู้ใดภาวนาไปแล้วคันจิตได้สงบแล้ว คันจิตได้เริ่ม สงบเป็นสมาธิแล้ว อาบัติเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันสิซ้ำอาบัติปาราชิกพุ่นว่าซั่น บ่มันธรรมดาเด้พระนะ คันจิตได้สงบแล้วจิตมันละเอียดนะของเล็กๆน้อยๆนี่แหละพอล่วงละเมิดลงไปปุ๊บเนี่ยมันเป็นของใหญ่เลยจิตใจเศร้าหมอง แค่แต่ภาวนาบ่ลงภาวนาจิตบ่รวมได้ นี่แหละ คันจิตมันได้สงบได้ละเอียดมาแล้วมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเลยของค่าอยู่หั่นแหละ มันชุดขุดขึ้นมาในจิตในใจเฮา นี่คันจิตใจได้ละเอียดอาบัติปาจิตตีซื่อสัมปาราชิกพุ่นน่ะบ่กล้าล่วงละเมิดบ่กล้าล่วงเกิน นี่ล่ะ เป็นให้ปานนั้นเด้คันจิตใจได้สงบระงับคันจิตใจยังหยาบเนี่ยโอ้ยมันหน่อยตัว ก็ล่วงเกินขาดเกินไป จิตใจหยาบกระด้างไปหนาบ่เอาแล้วทำวินัย บ่เอาจักอันจักแนวแล้ว จังซั่นล่ะมันเกี่ยวหยังกันกับข้อวัตรปฏิบัติ เนี่ยกลายเป็นคนหยาบไป อยู่โดนก็บ่มีความหมายดอก อยู่โดน จิตใจบ่ได้ฝึกได้หัดแล้วก็ หาความสุขบ่ได้ เนี่ยตอนนี้บ่ทันฮ้อนต่อไปก็ฮ้อน ตอนนี้บ่ทันไหม้ต่อไปก็ไหม้เพราะว่ากิเลสน่ะมัน เป็นจั่งซั้นล่ะมันล่อให้เฮาหลง ติดกับมันละออกบ่ได้พุ่นแล้ว นี่แหละให้ฝึกหัด ปฏิบัติไป จิตใจมันสิคอยสงบระงับลงไปนำซุมื้อซุมื้อ สวดมนต์สวดพรนั่นล่ะเฮ็ดเอา ก่อนสิหลับสินอนนั่งสมาธิภาวนา สำรวมระวังจิตใจของเฮา เมื่อตอนนอนก็สำรวมระวังจิตไปจนกว่ามันสิหลับหลับแล้วก็แล้วไป อันนี้ล่ะเอิ้นว่าฝึก ตื่นขึ้นมาฮู้ตัวอีกก็เบิ่งอีกเบิ่งจิตเบิ่งใจเฮาอีก เอ๊ะที่พ่อปานนี้ล่ะ ฝึกฝนอบรมอยู่พ่อปานนี้ จนว่า จิตมันสงบระงับแล้วก็มันมันเอาเอง คันซุมจิตบ่สงบบ่มันดอกพาทำวัดเช้าก็บ่มันค้าน บ่เฮ็ดเอาซะเลยนี่ล่ะ ขี้คร้าน บ่สนใจ นอนเฝ้าศาลาอยู่ก็ลุกหนี เป็นจั่งซั้นล่ะ ไปหาหม้องนอนใหม่ บ่รู้จักความ บ่รู้จักการแบ่ง แจกแบ่งเวลาเจ้าของ เวลานี้ควรที่สิเป็นกิจ การฝึกฝนอบรมจิต ก็ให้ได้ เวลานี้เป็นเวลาส่วนโตควรที่สิพักผ่อนส่วนโตสิเฮ็ดกิจส่วนโตอันใดก็ไปเฮ็ดแบ่งเวลาให้เจ้าของให้เป็น แนวแบ่งบ่เป็นแต่ละอยู่เดึกดื่นเที่ยงคืนบ่หลับบ่นอนยามมื้อเช้าบ่ลุกบ่ย่อบัดนี้ เป็นละ ซุมนี้บ่รู้จักแจกจักแบ่งมันภาวนาบ่เป็น บ่รู้จักแบ่งเวลาให้เจ้าของ อยู่ร้อยพรรษาก็เป็นพระเด็กน้อยคือเก่า บ่ได้เป็นพระเถระนำเขาดอก บ่ม่มพรรษาบ่ม่ม นิสัยคือเก่าหั่นล่ะ เพราะมันบ่ทันใหญ่ ยังเป็นเด็กน้อย เอาเจ้าของบ่รอด นั่นล่ะ เป็นจั่งซั้นล่ะ บ่รู้จักกาลเทศะ เอาความขี้เกียจขี้คร้าน เอาความมักง่าย เอาความบ่มีระเบียบของเจ้าของ ความขี้คร้านเป็นเจ้าใหญ่หัวใจเจ้าของ เนี่ยก็เป็นเรื่องกิเลสทั้งนั้นแหละ การเฮามาอยู่วัดอยู่ว่าเนี่ยเพื่อฝึกฝน อบรมตนเอง บ่แม่นหยังหรอก เพื่อฝึกฝนอบรมจิตใจ เจ้าของ ให้มันเข้ากับธรรมะได้ ฝึกอยู่จั่งซี้แหล้ว แต่ละมื้อแต่ละเว็น คันบ่ซั้นก็บ่มีแนว ตอบบุญแทนคุณเขา คันแม่นพระก็ได้ สิเอาหยังไปตอบบุญแทนคุณญาติโยม จิตบ่เข้าถึงสมาธิสมาบัติจักเทื่อ จิตบ่สงบระงับบ่รวมเป็นฌานสมาธิสมาบัติ จักเทื่อเราสิเอาอิหยังบุญอันใดให้เขา เขาเอาข้าวปลาอาหารการกิน แนวใดแซ่บๆแนวใดดีๆ เขาขนมาทูลใส่เกล้าเท้าใส่หัว ถวายแก่พระสงฆ์ ถวายอุทิศแก่พระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ เฮาก็บ่มีส่วนแล้วเฮาบ่เป็นผู้ปฏิบัติดี เฮาบ่เป็นผู้ปฏิบัติชอบ ไปกินของเขาก็เป็นโทษเป็นภัย ไปจั่งซั้นแหล้ว พิจารณาเอา พระสงฆ์องค์เณร มันเป็นโทษเป็นภัย เป็นกรรมเป็นเวร เป็นบาปหลายเด้ กินข้าวเขาแล้วบ่มีแนวตอบแทนเขา เออ คือถึงบุญถึงคุณเขาล่ะเนาะนั่งสมาธิภาวนา กินข้าวอิ่มแล้วกลับกุฏิไปเฮ็ดหยัง ไปย่างจงกรมย่างจงกรมแล้วเฮ็ดหยัง คิดเบิ่งผู้ใดใส่บาตรให้เฮาแหน่ผู้ใดเอาแนวกิน กับข้าวกับปลาใส่บาตรใส่พกให้เฮาแหน่ คิดไปพ้อเขา ด้วยอำนาจ แห่งการประพฤติปฏิบัติของเฮาแหละด้วยอำนาจจิต ที่เฮาคิดถึงเขานั่นน่ะเป็นการแผ่เมตตา นี่แหละเพิ่นว่าตอบบุญแทนคุณ อุบาสกอุบาสิกา เขาก็สิได้ผลใหญ่ได้อานิสงส์ใหญ่ เขาถวาย กัปปิจังหันจีวรบิณฑบาตเสนาสนะคิลานปัจจัย เภสัชบริขารต่างๆเขาถวายมาเขาก็สิมีผลใหญ่มีอานิสงส์ใหญ่เฮ็ดให้เขาเจริญงอกงาม ความหมายมันน่ะ นี่แหละเป็นการตอบบุญแทนคุณเขา คันจิตสงบหรือคันจิตบ่สงบก็โอ้ย แล้วก็มึงบ่ยอมฝึกฝนอบรมอีกแล้วเลยล่ะ เป็นหนี้เขา ได้เกิดมาเป็นงัวเป็นควาย ใช้หนี้เขาแล้วพระสงฆ์องค์เณรก็ได้ เป็นขี้ข้ามาใส่เขาหั่นล่ะ ใส่สิใส่สบงทรงพลังแล้วเด้ล่ะเก่งขึ้นมาโลดเด้ นุ่งสบงแล้วก็ทรงพลังโลด เป็น มีฤทธิ์มีเดชขึ้นมาโลดเด้ แฮ่งบวชโดนหลายพรรษาแฮ่งมีฤทธิ์หลายไผเว้าหยังให้ก็บ่ได้ เป็นซั่นล่ะเครียด เกิดทิฏฐิมานะขึ้นมาอีก หนักหนาไปแล้วแทนที่สิบวชก็มาลดทิฏฐิมานะ ละ ทิฏฐิละมานะ อิจฉาพยาบาทมื้อนี้ว่าให้ฝึกให้ละมื้อนี้ล่ะธรรมะล่ะนี่ก็ได้ ฝึกไปจังซี่ล่ะ นี่ล่ะเอาบ่ฝึกฝนบ่ฝึกบ่ฝน บ่พยายามที่สิเฮ็ดตนให้ดีแต่เราก็หมดหวังล่ะ บ่ให้ฟังก็บ่สนดอก เพราะว่าเฮามันหยาบกันแล้ว ซ้ำกันน่ะ กับเหล็กก้นเตา บ่มีความหมายนะ หมดความหมาย เฮาก็สิหมดความหมายไปเองโดยปริยาย หมดราคา เพราะว่าเฮาบ่ทำตัวเฮาให้เป็นผู้มีราคาเด้ เฮาก็หมดไป หมดราคาไป เพราะเฮาเฮ็ดเองอันนี้ละกรรม บ่แม่นผู้ใดเฮ็ดให้เฮาดอก เพิ่นเอิ้นว่ากรรม อาจินกรรมเฮาสร้างอยู่ซุมื้อซุมื้อจนเป็นนิสัย จนไปกลายเป็นความเคยชิน เอิ้นว่าอาจินกรรม เพิ่นเอิ้นว่ากรรม ฟังแล้วก็พินิจพิจารณาอันใดบ่ดี บ่งามก็แก้ไขปรับปรุงอันใดเฮาบ่ทันดีเฮาก็เฮ็ดเอา ผู้บวชโดนแล้วก็เฮ็ดเป็นตัวอย่างผู้เขาบวชใหม่ เขามาศึกษานำเฮา คันเฮาบ่เป็นตัวอย่างให้เขา นี่นะเพิ่นเอิ้นว่าอันติมะภิกษุ ภิกษุผู้สุดท้ายภายหลัง สุดท้ายภายหลังคือผู้สิ้นสุด แห่งข้อวัดปฏิบัติอันดีงาม นี่ล่ะเฮาเนี่ยเป็นผู้สุดท้าย เฮ็ดให้ข้อวัดปฏิบัติอันดีงามอัน สืบเนื่องมาตั้งแต่บรรพบุรุษบูรพาจารย์ มาจบอยู่นำเฮานี่ จักสิสอนเขาว่าจั่งใดย่างจงกรมก็สอนเขาบ่เป็นเพราะว่าเจ้าของเขาบ่ย่างเจ้าของบ่ย่าง นั่งสมาธิก็สอนเขาบ่เป็นเพราะว่าเจ้าของบ่นั่ง พาตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าสวดมนต์ภาวนาก็สอนเขาบ่เป็นเพราะว่าเจ้าของบ่ลุกนะ เว้าก็อยากอายปากนี่สอนเขาบ่ได้แล้ว เป็นแบบเป็นอย่างให้เขาบ่ได้เขาก็บ่เคารพนับถือ บวชโดนไปเขาก็บ่เคารพเลื่อมใส พระเล็กเณรน้อยบวชรุ่นเขาก็บ่หัวซา เพราะว่าเจ้าของเฮ็ดเจ้าของเอง นี่แหละกรรม กรรมไผกรรมมัน กรรมของพระ สงฆ์องค์เณร นี่แหละต้องขวนขวาย เฮา ต้องเห็นคุณค่าของเฮา โยมก็บ่จักหยังดอก พอเห็นบวชโดนๆเขาก็สิว่ามีคุณ วิเศษเอาโลด เขาบ่รู้จักนำดอกเฮาผู้เป็นโตของเฮาเอง จังรู้จักว่าคุณวิเศษของเรามีอยู่หรือไม่ ที่จะให้เราเป็นผู้ไม่เก้อเขินในเวลาเพื่อนบรรพชิตถามในการภายหลัง นี่แหละ ฝึกเอาหัดเอา ปฏิบัติเอา เอามื้อนี้เว้าส่ำนี้ละพอแล้ว